อันนี้คัตเตอร์เหรอไม่นี่ตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระปิดตามานำเสนอนะครับ มีพระปิดตาคุกลักนะครับ มานำเสนอนะครับ
นี่แม่เอาไว้
เป็นพระปิดตา
จัดการโจร
หลวงพ่อ แพรวัดพิกุลทองนะครับ จัดสร้างปี 2514 นะครับ พระปิดตาจงอางศึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ จัดสร้างปี 2514 นะครับ
ถ้าโจมาล่ะ
คุกลักนะครับ คุกลัก คุกแลกคุกแลกนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ไอ้ทุกคน
พระปิดตาจงอางศึกนะครับ เดี๋ยวผมขอแว่นขอใส่แว่นก่อน
เนี่ย
พระปิดตาจงอางศึก
เดี๋ยวชี้มือนะแม่
ปิดเลย
เราจะขีดเส้นที่จบนะ
เดี๋ยวก็ตาย อ่ะเดี๋ยวไปตากผ้าก่อนครบเวลา โอ้ยเจ็บหัวเข่าอ่ะ
พระปิดตาจงอางศึกนะครับ
เดี๋ยวแย่งกัน
คุกแลกคุกลักนะครับ คุกแลกน่าจะเป็นคุกแลกนะครับ
มาช่วยแม่ตากผ้า
พระปิดตาจงอางศึกปี 2514 นะครับ
ไม่ได้ตากผ้า
พระปิดตาจงอางศึกปี 2514 นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่ครับ พระปิดตาจงอางศึกนะครับ คุกแลกนะครับ อันนี้คุกแลกคุกลักคุกแลกนะครับ พระปิดตาจงอางศึกปี 2514 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับจัดสร้างปี 2514 นะครับ วัดหลวงพ่อแพรอารามหลวงนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่ครับ พระสวยเดิมนะครับ ที่กองนี่คือพระเป็นปิดตาหมดเลยนะครับ ปิดตานะครับ เป็นพระแท้นะครับ พระแท้นะครับ อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมดวงดีมีพระเยอะจังครับ ก็คือถ้าเจอผมก็ซื้อหมดนะครับ ผมชอบผมก็ซื้อหมดนะครับ ตามเข้าบ้านเข้าอะไรเขาเลยครับ หรือตามสนามเจอผมก็ซื้อหมดนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันนำมาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดหรืออัดวิดีโอใน YouTube นะครับ มั่นใจได้นะครับ ดวงดีนะครับ พระแท้แน่นอนครับ คุณซื้อพระดวงดี หรือคุณซื้อพระในฐานุพงศ์นะครับ คุณมั่นใจได้เลยครับ พระคุณแท้แน่นอนครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ อันนี้เป็นปิดตานะครับ ปิดตาจงอางศึกนะครับ ปิดตาจงอางศึกนะครับ เดี๋ยวให้ดูองค์อื่นๆบ้าง ปิดตาจงอางศึก ปี 2514 นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ปิดตาจงอางศึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ จะสร้างปี 2514 ครับ พระแท้ๆนะครับ พระแท้นะครับ นี่ครับ ครับ พระปิดตาจงอางศึกปี 2514 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ราคาองค์ละ 450 บาทนะครับ 450 บาท พร้อมจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ราคา 450 บาท พร้อมจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ มีประมาณสัก 50 องค์ได้นะครับ ปิดตาจงอางศึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ผมมีมาแบ่งประมาณสัก 50 องค์ได้นะครับ องค์ก็ 450 บาทครับ สนใจนะครับ 082 นะครับ 078 6720 นะครับ 082 078 6720 ครับ ID Line ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ ปิดตาคุกรัก คุกแรกนะครับ จงอางศึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่ครับ สวยเดิมทุกองค์เลย ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ จัดสร้างปี 2514 นะครับ จัดสร้างปี 2514 นะครับ ปิดตาคุกแรกครับ ปิดตารุ่นแรกคุกแรกนะครับ ปี 2514 ครับเขาเรียกว่าปิดตาจงอางศึกนะครับ ลอง search เข้าไปใน Google เราก็ไปหาได้เลยนะครับ ปิดตาจงอางศึกนะครับ ปี 2514 นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ 0820786720 นะครับ ปิดตารุ่นแรกนะครับ ปี 2514 ปิดตาจงอางศึกนะครับเนี่ย พระปิดตาจงอางศึกนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอารามหลวงนะครับ โอเคครับ
ในล็อกประตู